ผมมีคำถามนะครับจากช่วงที่ผ่านมาผมก็อยากรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยองค์กรแต่ละองค์กรเขารับมือกับการเปลี่ยนแปลงยังไงเขาดูแลคนของเขาแบบไหนและเขาดูแลลูกค้ายังไงทำยังไงให้องค์กรเขาเนี่ยก้าวข้ามการเปลี่ยนแปลงได้ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเรานะครับทุกคนไปรู้จักองค์กรแห่งหนึ่งว่าเขาทำยังไงกับพนักงานของเขาและดูแลพนักงานอย่างไรให้ลูกค้า happy ด้วย
Living Solution Provider ของ SC Asset นะครับก็คือเราอยากให้ทุกๆวันนะครับของลูกค้าของ เอส ซี ของเรานะครับไม่ต้องมากังวลเกี่ยวกับเรื่องบ้านครับเราอยากให้เขาเนี่ยใช้พลังในแต่ละวันนะครับไปทำสิ่งดีๆเพื่อสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเอ่อครอบครัวหรือแล้วก็เรื่องบ้านเนี่ยนะครับฝากไว้ให้กับพวกเราชาว เอส ซี ดูแล
ส่งเสริมในเรื่องของ collaboration ที่เป็น core value ของเราด้วย
ลูกค้าก็จะรับผลิตภัณฑ์แล้วก็การบริการที่ดีกลับไปนะคะเหมือนกับที่พนักงานเนี่ยได้รับความสุขจากการทำงานนั่นเองค่ะ
จะเป็น Living Solution Provider ได้นะครับ แน่นอนครับ เราต้องเหมือนวางรากฐานให้กับพนักงานครับ นั่นคือเอ่อ culture SkyDive นั่นเองครับ
คือผมเองอ่ะเวลาที่ไปดูโครงการของ เอส ซี เนี่ยก็ไปดูหลายที่เราเจอว่าเอ้ยแบบทำไมพนักงานแต่ละที่เนี่ยถึงดูแลเราเหมือนมาตรฐานเดียวกันเลยอ่ะ
เราต้องเหมือนวางรากฐานให้กับพนักงานครับ นั่นคือเอ่อ culture SkyDive นั่นเองครับ ซึ่งประกอบไปด้วยนะครับ สี่ ซี นะครับ ได้แก่ Care ครับห่วงเอ่อใส่ใจลูกค้า รู้ใจลูกค้าครับ แล้วก็ Courage ครับ กล้าคิด กล้าพูด กล้าทำ กล้านำเสนอสิ่งใหม่ครับ แล้วก็ Collaboration ครับเอ่อสามารถทำงานร่วมมือกันต่างฝ่ายต่างแผนกนะครับ แล้วก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายครับ C Continuous Improvement ครับเอ่อพนักงานทุกคนครับจะต้องพัฒนาเรียนรู้ปรับปรุงตัวเองอย่างต่อเนื่องในทุกๆวันนั่นเองครับผมก็ถือว่าเป็นรากฐานนะครับที่จะนำไปสู่ให้พนักงานนะครับส่งต่อสิ่งดีๆให้กับลูกค้าได้นั่นเอง
นี่น่าจะเป็นตัวหลักอันหนึ่งนะที่ผมสังเกตได้เลยว่า ทำไมเราถึงได้รับการบริการดีๆ
อา
เริ่มต้นจากคนเราได้รับการดูแลดี คนของเราก็น่าจะดูแลลูกค้าเราดีด้วย เวลาเราจะทำอะไรสักอย่างนึงเนี่ย
ครับ
เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าวัฒนธรรมขององค์กรที่ผู้บริหารต้องการเห็น แล้วก็สิ่งที่เราต้องการจะส่งผ่านไปให้ถึงพนักงานเรามีพนักงานเกือบพัน
อืมครับ
มันไปได้ยังไง เรามีกันอยู่ สามสี่ คนแค่นั้นเอง แล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่ด้วย
อืม
จะทำยังไงให้มันส่งผ่านไปถึงทั้งองค์กรนะ
มันก็มีแบบว่าเป็น physical แบบว่าเอ้ยเรามาแบบร่วมกันแล้วก็
เจอกันอา
ใช่แล้วแล้วแล้วเราก็มีแบบเป็นออนไลน์ด้วยนะครับแบบผ่านสื่อโซเชียลมีเดียครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี้ยครับเรามีช่องทางที่จะ
อืม
commu ถึงพนักงานที่อยู่ที่ site ที่โครงการเลยครับ
เออเพราะเรามีหลายโปรเจกต์
ใช่ใช่เมื่อ
ต้องและที่สำคัญเรามีตัวอ่า
อืม
People Champion เนาะ
ใช่
อืม
อืม
ยังไงครับหน้าที่เขาทำอะไรครับเขาเขาต้องเป็นแชมป์ด้านไหนบ้าง
อาเดี๋ยวให้
เขาทำอะไรบ้าง
ครับ People Champion ก็คือเหมือนกลุ่มคนนะครับที่เราเอาเขามาเป็น
ครับ
culture agent ครับผมแล้วเราก็จะมีการมา work งานด้วยกันนะครับเขาก็จะมีการเก็บ feedback จากหน่วยงานเขาแล้วก็มาเสนอแนะคุยกับวง อ่า เอช อาร์ อย่างเงี้ยครับผมทำให้เราเริ่มออกแบบไม่ว่าในเรื่องของระบบในเรื่องของกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วเราก็อ่าสอดแทรกในด้าน culture ให้เขาอ่ะเอานำกลับไปสู่หน่วยงานอีกทีหนึ่ง
อืม
ครับ
บางทีอย่างเงี้ยพนักงานที่อยู่ที่ site เขาก็จะคิดไม่เหมือนกับพนักงานที่อยู่ที่ Head Office อะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว
ใช่
ครับ
ก็จะต้องเหมือน design deliver ให้กับแบบ
อาศัยตัวกลาง
ให้เหมาะกับพนักงานในแต่ละที่อะไรเงี้ยครับกิจกรรม Hackathon Innovation อะไรของเราอย่างเงี้ยเหมือนกันครับก็คือเป็นที่มาของพนักงานว่าเอยเราควรมีแอปพลิเคชันนะครับที่มันจะตอบโจทย์ชีวิตการทำงานของพนักงานอะไรเงี้ยครับ
อืม
ให้เขา self service เองได้เลย
ใช่ใช่ใช่
ทำอะไรได้บ้างครับแอปมันมีประโยชน์ยังไงกับ
โอ้
อย่างเช่นเวเวลามาทำงานเราเคยครับตอกบัตรใช่ไหมครับ
พนักงานบ้าง ใช่ครับใช่
ที่นี่ เอส ซี ครับเราเวลาโบทมาถึงหน้าออฟฟิศใช่ไหมฮะยืนซื้อหมูปิ้งอยู่ข้างหน้ามันสามารถจับ
ครับ
area ได้แล้ว
Regis ก่อนได้
โบทกดระบบนี่เลยเช็คอินจับ
เข้างาน
จี พี เอส นะฮะ
อ๋อ
ใช่
ติ๊กปุ๊บเข้างานได้เลยใช่
คืออยู่ในบริเวณถ้าเกิดอยู่อยู่ในพื้นที่ที่อยู่ในที่
ใช่โอเคเพราะว่า
เข้าแลบอะไรอย่างงี้
ทำงานแล้วเนี่ยถือว่าเข้างานแล้ว
ใช่เพราะว่าบริษัทเนี่ยเรา trust พนักงานครับอยู่คุณอยู่ใน area ออฟฟิศอ่ะถือว่าถึงถึงแล้วไม่ต้องแบบว่ารีบวิ่งไปตอกบัตรห้า
อืม
สแกนนิ้วอะไร
สี่สามสองหนึ่งแปดโมงแล้วโดนตัดเงินไม่มีครับที่นี่เราแบบ
อ่า
feel free ให้พนักงานทุกคนนะฮะ
จริงๆก็คืออาศัยเทคโนโลยีเนาะ
ใช
ใช่ใช่
บวก่กับ pain point ของพนักงาน input สองตัวมาใช้ร่วมกันพัฒนาแล้วทำอะไรได้อีกครับแอปดู
ครับ อืม
หรือว่าแบบเขา
เหมือนมัน
เออตัวอย่างอื่น
อยาก เอ่อตัว learning เนาะ
อ่าใช่
เอ่อ
อ่า
ใช่ครับ
เรียนอย่างเงี้ยค่ะเราก็ให้พนักงานสามารถเรียนได้ตามความสนใจของเขาหรือว่าบางทีที่เรามี เขาเรียกว่าตำแหน่งไหนที่ต้องเรียนอะไรเราก็มีในแอปพลิเคชันได้เลยเขาสามารถดูก่อนแล้วก็
อืม
ครับ
ลง register ได้
ก็คือ จะเป็นเรียนทั้งออฟไลน์และออนไลน์ครับอย่างเช่นออฟไลน์ก็คือเขาสามารถดูแผนการเรียนประจำปีได้เลยครับว่าเอ้ย
ใช่ ใช่
อ๋อ
ช่วงไหนเดือนไหนมีมีคลาสเรียนอะไรที่เขาแบบน่าสนใจบ้างเขาจะได้แบบเหมือนจัดสรรเวลาการทำงานแล้วก็การเรียนนะครับมาแบบเข้ามาฝึกอบรมได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้อง
ทำไม องค์กรถึงต้องไม่มาให้ความสำคัญกับการทำเรื่องแบบนี้ครับเรื่องของการพัฒนาคนหรือต้องมาเปิด option ให้
ครับ
พนักงานเรียนในสิ่งที่ ฟังดูเหมือนจากคนภายนอกอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับงานที่ตัวเองทำด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับก็เหมือนว่าอันเนี้ยเราดีไซน์มาเพื่อเอ่อตอบโจทย์กับ Gen ใหม่ๆที่จะเข้ามาในอนาคตครับเพราะณปัจจุบันเนี่ยครับน้องๆที่มหาลัยเนี่ยเขามีการเรียนออนไลน์มีการแบบว่าเหมือนแบบ
หาความรู้ด้วยตัวเองเยอะอะไรอย่าง
ใช่ใช่เลยครับ
อืม
เงี้ย
พอเวลาเขาอนาคตครับเขาก้าวมาทำงานที่ เอส ซี อย่างเงี้ยเขาจะได้รู้สึกว่าเออเนี่ยมันเป็นองค์กรสมัยใหม่ที่จะพร้อมแบบอ้าแขนรับเขาเข้ามาทำงานกับพวกเราอะครับ
กับ
อืม
ครับ
อ่าหลายๆหลักสูตรนะครับ
ครับ
อืม
มันไม่ได้มองว่าเขาต้องทำงานแค่ฟังก์ชันนั้นอย่างเดียวทั้งตัว
ใช่
present เองหรือว่าการที่เขาจะคิด product อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย
ๆ
อืม
เขาก็ควรจะรู้หลายๆข้อมูลความรู้ต่างๆเพื่อจะทำให้เขาอ่ะเป็นคนหนึ่งที่จะสามารถอ่าคิด
อืม
product ให้กับลูกค้าได้ดีขึ้นอะไร
ใช่ครับ อย่างเช่นเอช
อืม
อาร์ อย่างเงี้ยเราก็สามารถไปเรียนเรื่องแบบความรู้ในเรื่องของ
อ่า
Marketing ได้เพราะว่า
ได้
อืม
เหมือนแบบเราจะต้องขายกิจกรรมให้กับพนักงานอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อะไรอย่าง
อ๋อ
เราเราก็ต้องมีความรู้เรื่องของ
นั้น
Marketing ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
นั่นก็แสดงว่า
อืม
ใช่
เราปลดล็อกไอ้พวกนอมเก่าๆที่เขาเรียกว่าไงคือคนเราไม่จำเป็นต้องทำงานแบบเดิม
ใช่ ใช่ถูก
ครับ
แล้วก็ต้องรู้แค่
ต้อง
อืม
นี้
ใช่เลยค่ะ
ครับ
สมมติพนักงานเข้ามาที่นี่สามารถโยกย้ายตำแหน่งไปส่วนงานอื่นได้ง่ายไหม
ได้ครับได้ครับสามารถเลยครับใช่ใช่ครับเพราะอย่างอย่างบางคนอย่างเงี้ยอย่างที่อยู่หน่วยงานไอทีอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบางทีก็อาจจะ
อันนี้ใช่เปิดนะใช่
move ไปทำหน่วยงานที่ทำในเรื่องของแอปพลิเคชันเพื่อลูกบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็มีก็มี
อ่าก็ได้
อ๋อ
เลยครับ
กิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจนอกจากนี้มีอะไรอีกบ้างไหมฮะ
เราทำงานในแบบเดิมๆทุกทุกๆวันอย่างเงี้ยมันมันไม่มีเวทีหรือว่ามันไม่มีโอกาสที่จะได้แบบเอ่อค้นหาสิ่งที่มันแบบซ่อนซ่อนเร้นอยู่ในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยการเปิดโอกาสที่ให้เขาสามารถไปลองทำงานในส่วนอื่นๆได้หรือว่าเข้าร่วมโครงการประกวดนวัตกรรมอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถทำให้เขาแบบขุด
อืม
talent ตัวเองขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วคิดว่าโครงการแบบนี้มันจะช่วยในมุมไหนได้ไหมฮะนอกเหนือจากการสนับสนุนพนักงานลุกขึ้นมาช่วยเหลือกัน
ก็มันจะกระตุ้นในเรื่องของการการแสดง culture อะครับเหมือนให้เขาแบบรู้สึกว่าเออในในแต่ละวันในการทำงานนะครับเขาได้มีโอกาสเหมือนแสดง
ครับ
culture วัฒนธรรมองค์กรไม่ว่าจะเป็น care courage collaboration continuous improvement อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เออถ้าเกิดเราแสดงออกเนี้ยมันก็ควรจะได้รับการชื่นชม
อืม
บ๊อบบี้
ครับ
ผมว่าน่าจะเหมือนกับว่าการทำดีแบบสร้างเป็นโรคติดต่อ
คิดว่าอย่าง <laughs> ใช่
<laughs> ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ใช่ไหมเหมือนกับว่าพอเราเวลามีคนมาชมเราใจเราก็ฟู
ครับ
ใช่
แล้วเราก็เลยอยากจะทำแบบนี้ให้คนอื่นบ้าง
ถูกต้องเลยใช่
ใช่
นี่น่าจะเป็นตัวหลักอันหนึ่งนะที่ผมสังเกตได้เลยว่า
ครับ
ทำไมเราถึงได้รับการบริการดีๆ
อ่าถูกต้อง
จากน้องๆที่ที่สาขา
ใช่ครับ
ทำไมเราต้องผู้บริหารต้องลงทุนทำสักขนาดนี้ครับ
ก็อย่างลองคิดดูครับเวลาเรามาทำงานในหนึ่งหนึ่งวันนะครับแปดชั่วโมงอะ
ชั่วโมงอ่ะ
หรือว่าในหนึ่งสัปดาห์เราเรียกได้ว่าชีวิตคนคนเราอะอยู่ที่ทำงานอะมากกว่าอยู่ที่บ้านก็อยากเหมือนแบบเหมือนสร้าง
ครับ
work life balance หรือว่าให้ชีวิตการทำงานในแต่ละวันของเขาอะรู้สึกว่าเออเหมือนอยู่บ้านรู้สึกแบบไม่แบบไม่ดูเคร่งเครียดเกิน
ครับ
อืม
ครับ
จนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นที่มาของว่าเออเรามีบริการต่างๆให้เขาแบบเหมือนรองรับให้กับพนักงานนะครับ
อืม Collab นี่คือความห่มาย
ใช ค่ะ Collab ชั้น สิบสี่ ที่ชินวัตรสามนะคะ ก็คือย่อมาจาก collaboration นะคะก็คือเป็นพื้นที่สำหรับการทำงานร่วมกันของพนักงาน
อืม อืม
รวมไปถึงว่าร่วมกันกับคู่ค้าของเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะเป็นพื้นที่ใช้มาใช้ด้วยกันได้นะคะ
คือมาใช้ด้วยกันได้
ก็เลย
นี่ไงเขาบอกพื้นที่สำหรับพนักงานและ partner ของเอส
ถูกต้องค่ะ
ซี Asset
เพื่อสร้างเอ่อความคิดสร้างสรรค์หรือ Product ใหม่
ใช่ใช่
ๆ ขึ้นมาที่นี่ได้เลย
ก็นี่ collaboration ข้างบนนี่มีอะไรบ้างฮะที่น่าสนเห็นบอกมีห้อง
ค่ะ
อาร์ เจ คืออะไรเอ่ย
อาจจะคือรู้ใจเนาะน้องนายนะคะนี่ก็เป็นห้องประชุมไงค่ะ
อ๋อ
จะอยู่ด้านบน
คือใช้งานเนี่ยใครก็ขอใช้ก็ได้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ ก็คือ regis เข้ามาในระบบให้หน่อยนิดนึงถ้าเป็นห้องพวกนี้นะคะ
อ๋อ ใช้ใช้ผ่านแอปตัวเดิมหรือเปล่า
อ่าใช่ครับผมเป็นแอป
ใช่ค่ะ
อ๋อตอนนี้
เดียวกันที่สามารถจองห้องได้ทั้งบริษัท
โซนพวกนี้เนี่ย พนักงานสามารถใช้ได้หมด
ใช้ได้หมดเลย อย่างเช่นพวกนี้ก็คือมานั่งมานอนได้หมดเลยเป็นโซน
อันนี้ก็จะเป็นนั่ง
reading ค่ะอ่านหนังสือค่ะ
มีมีบอกว่าอะไรนะยืมได้นะติดติดต่อที่
ใช่
แล้วก็
<laughs> ยืมได้
ที่ยืมสามารถเอากลับ
ภาพ
เอากลับบ้านได้เลยใช่
มาบ้านได้ใช่ แล้วก็เอามา
แล้ว
แต่แต่ไม่ใช่เอาไปเลย
คืน
ใช่เอามา
ครับ
เอามาเอามาคืนด้วย
คืนให้นิดนึงลงให้นิดนึงใช่
เอามาคืนด้วย
เอาแล้วถ้าเกิดเขาอยากมีหนังสืออะไรที่เขาสนใจเขา request มา
อ่า
บอกกันได้เลย
ก็บอกกันได้ครับผมเราก็จะไปตามหาหามา
อ๋อ
ใช่
ให้
ครับ
ใช่
โอ้ดีนะ ถ้ามอง SC Asset เป็นเป็นคนคนหนึ่ง คนคนนี้ควรจะเป็นคนที่มีนิสัยหรือบุคลิกยังไง วันนี้ของ SC Asset ที่น้องๆพา culture มาถึงจุดนี้
ครับ
SC Asset ต้องเป็นยังไง
ก็จะเป็นในแนวแบบคนรุ่นใหม่เนาะนะครับที่แบบว่าเหมือนกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำอะไรอย่างเงี้ยครับกล้าแสดงออกแล้วก็พร้อมที่จะแบบว่าใช่ให้ความร่วมมือกับเหมือนทุกๆ Gen ทุกๆวัยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
คำถามที่ผมอยากอยากได้ยินก็คือแล้วผมว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ฟังเราด้วยก็คือว่าทำยังไงให้ผู้ใหญ่ยอมรับ เด็กๆอย่างเราที่ลุกขึ้นมาดูแลเรื่องคน
อืม ถามว่าเอ่อพวกเราอะโชคดีมากที่แบบว่ามี ซี อี โอ ที่แบบว่าคอยแบบว่าเหมือนเปิดรับเหมือนแบบความคิดเห็นของแบบพนักงานทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง survey ต่างๆที่โบ๊ทได้บอกไปครับว่าเราคือพนักงานทุกคนสามารถเอ่อพิมพ์ข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะส่งตรงไปเด้งถึง
ครับ
ซี อีโอ
อ๋อ
ได้เลยนะครับอันเนี้ย
ใช่ในแอปพลิเคชันที่เรามีเลย
ใช่
ตัวแอปที่ว่าเนี่ยนะ
ใช่เลยค่ะเรา
ใช่ครับ
พนักงานสามารถ
มีช่องส่งได้เลย
ส่งหา ซี อี โอได้
ใช่แต่ว่าเราจะแบบว่าโฟกัสที่ว่าเอ้ยเราจะแก้ไขปัญหาอย่างเงี้ยให้กับพนักงานได้แบบ
ใช่
อืม
เข้าใจถึงปัญหาเนี้ยแล้วก็ให้มันแบบผ่านไปด้วยกันได้ยังไงกันบ้างนั่นเอง
อ่า มันหมดยุคแล้วนะครับสำหรับองค์กรยุคใหม่ มันไม่มี generation นี้ต่อไปละ มันเป็นเรื่องของ mindset ล้วนๆ mindset ที่เราจะต้องทำงานด้วยกันให้ได้ ผมว่า keyword วันนี้เนี่ยเพื่อให้ทำงานร่วมกันได้ก็คือเราต้องรู้ใจกัน รู้จักไม่พอต้องรู้ใจ พอรู้ใจปุ๊บเราจะเข้าใจผู้คนทั้งหมดที่ทำงานร่วมกับเรา พนักงานก็จะเข้าใจเรา เราก็จะเข้าใจพนักงาน และเราก็จะเข้าใจลูกค้าของเรา นี่แหละครับที่นี่ SC Asset